ดูดวงทายนิสัยจากเลขท้ายบัตรประชาชนตัวสุดท้าย สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่าคลิปนี้เราจะพูดถึงตัวเลขท้ายบัตรประชาชนตัวสุดท้ายคือเลขเก้านะคะ พื้นดวงโดยรวมนิสัยโดยรวมสำหรับคนที่ถือบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าจะดีหรือไม่ดีดีมากดีน้อยแบบไหน นราวดีมีเรื่องเล่ามีคำตอบมาให้ได้ชมได้ฟังกันนะคะ คนที่ถือบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าเขาบอกเป็นคนที่มีอำนาจมาก มีความยิ่งใหญ่นับหน้าถือตา แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่ในช่วงวัยทำงานแล้วนะคะ คุณก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในการงานมาก แต่สังเกตได้เลยว่าคนที่ถือบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า ชีวิตตอนเด็กนะคะ มักจะลำบากก่อน แล้วก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงประมาณนี้นะคะ คนที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้า เป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม เป็นคนที่มีเซนส์พิเศษพอสมควรนะคะ เป็นคนที่มองการไกล มองใจคนออก แล้วก็เป็นคนที่ขี้ระแวงนิดนึงนะคะ ด้วยเป็นด้วยการที่คุณเป็นคนที่อ่านใจคนอื่นออก หรือว่ามองนิสัยคนอื่นทะลุปลุกโปร่งประมาณนี้นะคะ ทำให้คุณอาจจะเป็นคนขี้ระแวงหน่อยนึงนะคะ ถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวกับการบันเทิง สายบันเทิง สาย entertain คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะคะ แล้วถ้าเกิดคนที่ถือบัตรลงท้ายด้วยเลขเก้า เดินทางไปทางพระพุทธศาสนา พาชีวิตไปทางพระพุทธศาสนา คุณก็จะรุ่งอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายนี้บวชยาวเลยค่ะ ถ้าเกิดภาษาบ้านเขาเรียกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่มีบัตรลงท้ายด้วยเลขเก้า เขาบอกจะเป็นคนที่อยู่เหนือลิขิตสวรรค์ประมาณนี้เลยนะคะ เขาบอกทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย พื้นดวงแล้วถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องคู่ครอง เรื่องครอบครัว ถือว่าดีหมดเลยนะคะ เพียงแต่ให้ระวังนิดนึง เรื่องทำคุณคนไม่ขึ้น คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมากๆ แต่คนที่คุณช่วยเหลือมักจะไม่จริงใจกับคุณนะคะ คนที่ถือเลขเก้านี้เป็นคนที่รักสัตว์มากๆ แล้วก็รักครอบครัวด้วยเหมือนกัน รักคนรอบตัว เป็นคนที่โลกสวย วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์พอสมควรเลยนะคะ คนคนนี้ถือว่าดีค่ะ โดยรวมแล้วดีมากๆ ระวังอยู่เรื่องเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น พยายามทำบุญเสริมบารมีให้ตัวเองเยอะๆ ยิ่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป โชคลาภไม่ขาดสายสำหรับคนถือบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขเก้านะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นราวดีมีเรื่องเล่า ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน ยังมีคลิปอื่นๆให้ติดตามนะคะ มีหลายแบบเลย มีหลายเรื่อง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ